เธออยากฟังเพลงอะไรคะอยากฟังอะไรก็ได้ที่เธออยากฟังคะ่ะไม่หมายถึงว่าอยากฟังอะไรก็ไปเปิเปดเอาในยูทูบอะทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยอะไมเป็นคนอย่างงี้โ <laughs> <laughs> อย้ยแ <laughs> ม่บัวเี่ย <laughs> yeah. Give me your forever mind ไม่เอา ร้องไงอ๋อเงี้มึงเออเท่าไหร่เสียงที่เท่าไหร่เสียงที่สิบล้านก็ใช้กับแค่เธอไม่ไม่จริงเก่งมากเลยค่ะเบคเบคมามีภูมิใจอ่ะมามีภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่สุดเลยข่ะ